ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วม ส่งสุดท้าย เก็บอัฐิ ตัดสิน คุณพ่อคุณตาอนุรักษ์โนนคำ ที่ล่วงลับไป อายุเท่าหลวงปู่ 88 ปีวะ เท่ากับหลวงปู่พอดีวะ เสีย 88 คือท่านได้กำไรแล้ว แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้แค่ 80 นี้กำไรทั้ง 8 ปีนะ กำไรถือว่าได้กำไรไม่ขาดทุน นะ ก็ ลูกหลานพาทำบุญ ตามานพาทำบุญนะ สุดท้ายแก ก็ทำบุญนะ สร้างเจดีย์นะ ถวายปัจจัยสร้างเจดีย์ ก็สติ ก็ครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่ได้หลงได้ลืม แต่ว่า เวทนา กล้าเหลือเกินตอนที่แก จะเสียนะ อาตมากลับไป 45 นาที แกก็เสียนะ ก็ สติ ยังมีครบถ้วนบริบูรณ์ ก็ แต่สู้กับเวทนานั้นกล้าเหลือเกิน นั่นแหละ เราเวลา แข็งแรง เรามีชีวิตอยู่นี้ ให้รีบนะ ฝึกจิตของเรานะ สู้กับเวทนา อันที่ปวดแข้งปวดขายังน้อยกว่า เวทนา ที่ จิตจะออกจากร่าง ที่มันจะ ออกจากร่างนี้ไป พอเรา มันมายึดรูปร่างกายนี้ตั้งแต่ ขณะตัดสินก็ 88 ปี เรามายึดรูปร่างกายนี้ว่าเป็นของเรา ตัวเราของกูของ ตัวกูของกู นะ ยึดว่าเป็นของเรานะ กว่ามันจะทิ้ง นะ เหมือน ไฟไหม้บ้านเรานั่นแหละนะ เหมือนน้ำพัด บ้านเราพัง นะ เราก็หวงของนะ บางคนก็ตาย ในบ้าน ที่ไฟไหม้ เพราะว่าหวงของเช่นเดียวกัน นะ จิตที่จะ ออกจาก ร่างนี้ ก็ ทุกข์ทรมานมาก เราต้องฝึก ตั้งแต่ที่เรายังแข็งแรง มีชีวิตอยู่นี้ฝึกตาย ที่จริงเราตายน้อยทุกวัน ที่เราหลับ คือตาย ตายน้อย แต่ตอนเช้ายังตื่นขึ้นมา แสดงว่าเรายังเกิดใหม่ทุกวัน เพราะฉะนั้น เราต้องฝึกหัดตาย เรา อย่าได้ประมาทในชีวิต คนเราเกิดมาบนโลกนี้นะเป็นพี่เป็นน้องกัน หลายภพหลายแสนชาตินะไม่เคยเป็นพี่เป็นน้องไม่เคยเป็น ญาติไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสว่า กระดูก ที่เรา ทับถมแผ่นดินนี้เท่าภูเขา แม่น้ำ น้ำตาที่เรา ร้องไห้เสียใจกับคนที่จากไป หรือพลัดพรากจากไปนะ น้ำในมหาสมุทรนะเท่ากับน้ำในมหาสมุทรนะมันเยอะขนาดไหนลองคิดดู นะน้ำตาที่เรานะอะไรลำพัน ถึงคนรัก ที่จากไปนะ เรา พบแสนชาติที่เราเกิดมาบนโลกนี้เวียนว่ายตายเกิด เราทำกรรมดีก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไปเกิดบนสวรรค์ถ้ากรรมไม่ดีก็ไปตกในอบาย แต่ชาตินี้เราโชคดีแล้วที่เกิดเป็นมนุษย์ อวัยวะข้อครบ32ยินดีในการให้ทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาตามที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราพาทำเราก็ทำต่อไป สิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ประโยชน์เราก็ละทิ้งเสียสิ่งไหนที่ เป็นประโยชน์นะแก่ตนเองแก่ครอบครัว เป็นประโยชน์แก่สังคมแก่ประเทศชาติเราก็รีบขวนขวายประกอบกระทำที่เราได้รูปร่างกายนี้ มาจากพ่อจากแม่เป็นการถ้าเราทำคุณงามความดี ก็เป็นการประกาศคุณงามความดีของพ่อแม่นะเป็นเขาจะถามเป็นลูกเต้าเราใคร อยู่บ้านไหนตำบลไหนอำเภอไหนประเทศไหน นะ ถ้าทำไม่ดีก็เป็นการปะเหมือนกันประจาน นะเขาก็ถามเหมือนกันเป็นลูกเต้าเราใคร นะอยู่บ้านไหนตำบลไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนประเทศไหนนั่นเสีย ทั้งประเทศนะถ้าทำไม่ดี นี่ คือ สิ่งที่เรา หล่อล้อมจิตใจ โดยการให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาเพื่อกำจัดความโลภความโกรธความหลงที่มีอยู่ในใจ ทานที่เราให้ไป ให้ฐานะให้ตระกูลที่เราเกิดมาฐานะตระกูลแตกต่างกันเพราะผลแห่งทาน นะบางคนนะซื้อหวยเท่าไหร่ก็ไม่ถูกแต่ว่าบางคนนะเขาจับยันไหนมันก็ถูกนั่นคือเป็นบุญเก่าที่เขาได้สั่งสมมา เราได้ร่วมร่างกายมาเพราะเราเคยรักษาศีลชาตินี้เราก็สำรวมระวังรักษากายวาจา ของเราให้เรียบร้อยไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดเท็จในกามไม่พูดโกหกหลอกลวงไม่ดื่มสุราเมรัย อันที่มันผิดไปแล้วมันสามารถไม่แก้ไขได้แต่ว่าขณะนี้เรารู้ดีรู้ชั่ว ว่าทำบุญได้บาปทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปเราก็ละ สิ่งเหล่านั้นเสียสำรวมระวังรักษาศีลของเราให้บริสุทธิ์ต่อไปและสุดท้าย การเจริญสมาธิภาวนา นะคือ ทวนกระแสมาดูลมหายใจของเรา ที่เราหายใจเข้าหายใจออกเราไม่ได้ดูนะให้ทวนกระแสกลับมาดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก นะ เป็น กรรมฐานหรือจะเอาพุทโธกำกับไว้ก็ได้นะเวลาเราตื่น หรือว่าเรานอนเราทำก็ได้ไม่ใช่ว่าต้องไปทำที่วัดนะที่บ้านก็สามารถทำได้เวลาว่างๆหรือ นะคิดถึงเมื่อไหร่ก็ ทวนกระแสกลับมาดูลมหายใจเข้า ลมหายใจออกของเรานะแม้แต่เวลานอน เราก็วันนี้เรา ทำบุญอะไรบ้างได้ใส่บาตรหรือได้ถวายพระสงฆ์หรือเราช่วยเหลือสังคมอะไรบ้างที่เป็นบุญมันก็เก็บบุญอันนั้นไว้นึกถึงบุญนั้นบ่อยๆนะเมื่อถึงเวลาคับขันจะนึกถึงบุญนั้นบุญนั้นจะ มาช่วยเรามาส่งเสริมเรามา ขับสนับสนุนเรานะแม้แต่นะเวลา สิ่งที่ไม่ดีเข้ามามันจะกระซิบบอกว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีนะ มันจะเป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจของเราเพราะฉะนั้น เราต้องทำทั้งสามอย่างก็คือทาน ตามกำลังตามความสามารถที่เราประกอบกระทำได้ทำสั่งสมไปเรื่อยๆนะทุกวันทุกวันมันก็มากมันก็เต็มได้สักวันหนึ่งเมื่อเรา เก็บเงินเก็บทองนะเก็บทุกวันหรือเก็บทุกเดือนนะเงินเดือนออกเราก็เก็บทุกวันนะ มันก็มากเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆ นะเช่นเดียวกัน การรักษาศีลเป็นของใครของมันไม่สามารถที่จะรักษาแทนกันได้และสุดท้ายการเจริญสมาธิภาวนาเพื่อฝึกจิตใจของเราให้เข้มแข็งให้มีสติให้มีสมาธิและสุดท้ายทำให้เกิดปัญญาเกิดขึ้นปัญญาภายนอกที่เราเรียนประถมมัธยมอุดมศึกษาอันนั้นคือปัญญาภายนอกที่เรานำมาใช้ นำมาประกอบสัมมาอาชีพแต่ปัญญาภายในที่เกิดขึ้นภายใน รู้จริงเห็นจริงตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นรู้ว่าที่เราเกิดมามันเป็นทุกข์ เกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เกิดมาแล้วต้องพลัดพราก นี่คือทุกข์นะ เพื่อเราจะได้เห็นสัจธรรมอันนี้ จะได้นะ รู้เหตุเกิดทุกข์ก็คือความอยากได้อยากมีอยากเป็น นิโรธคือความดับทุกข์และหนทางที่จะดับทุกข์ได้ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด เมื่อสรุปแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญาที่เราได้ประกอบการทำนั่นเอง ทำจิตใจของเราให้ใสสะอาดสว่างสงบ ชาตินี้ยังไม่หมดนะ กิเลสของเรายังไม่หมดยังมีอยู่นะ เราก็เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภพในชาติต่อๆไปนั่นเอง เหมือนเรามาเสวยผลทานผลศีล เหมือนเราได้มาสั่งสมบุญในการให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาในชาตินี้นั่นเอง ก็วันนี้เป็นสุดท้ายที่เราได้ประกอบกระทำคุณงามความดีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ตาเซ็ง คุณพ่อคุณตาอนุรักษ์ โนนคำ และญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว ยายสมานด้วยนะ ให้มารับรู้อนุโมทนาบุญกุศลที่ลูกหลานได้อุทิศไปให้นี้ หากท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ เมื่อท่านที่ถึงที่สุขแล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อไปกรวดน้ำรับพร